สมาคมพลร่มไทย เตรียมการแข่งขันชกมวยการกุศลสมาคมพลร่มไทย เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยพิบัติ และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลในโอกาสต่างๆ พลโทภูวดลผลนาค นายกสมาคมพลร่มไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมพลร่มไทย ร่วมกันแถลงข่าว การแข่งขันชกมวยการกุศลสมาคมพลร่มไทย ณ สำนักงานสมาคมพลร่มไทย อาคารยงใจยุทธ ถนนนารายณ์มหาราช ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อร่วมช่วยเหลือเอื้ออาทรแก่กัน ในหมู่สมาชิกและครอบครัว ซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการ เพื่อประเทศชาติในหลากหลายรูปแบบ ทั้งภารกิจการป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน การช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ รวมถึงการทำหน้าที่ครูอาจารย์ รวมถึงการทำหน้าที่ครูอาจารย์ ให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกศึกษา ในหลักสูตรของหน่วยพลร่ม รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลในโอกาสต่างๆ และเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการช่วยเหลือสมาชิกสมาคมพลร่มไทย โดยสมาคมพลร่มไทยนะครับกำหนดจัดการแข่งขันชกมวยการกุศล ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามมวยลุมพินี ถนนรามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อนำรายได้นะครับ จัดทำโครงการเยี่ยมเยียน เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่สมาชิกที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง เยี่ยมเยียนสมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุ และดูแลช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยพิบัติด้วยการมอบเงินช่วยเหลือ พร้อมทั้งสิ่งของเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมถึงเพื่อกิจกรรมสาธารณกุศลอื่นๆ โดยผ่านการสนับสนุนนะครับงบประมาณในการดำเนินงาน จากอดีตผู้บังคับบัญชา ผู้มีอุปการะคุณและสมาชิกร่วมกันให้การสนับสนุน โดยท่านสามารถให้ความอนุเคราะห์ สนับสนุนโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารทหารไทยธนชาติ ชื่อบัญชี สมาคมพลร่มไทย เลขที่บัญชี สี่เก้าสาม ขีดเจ็ด ขีดหนึ่งเก้าศูนย์สองสาม ขีดสาม ปัจจุบันสมาคมพลร่มไทย มีสมาชิกที่เป็นทหารพลร่มและนักรบพิเศษ ทั้งในและนอกประจำการ รวมทั้งครอบครัวจำนวน สามพันหกร้อยสี่สิบ คน โดยมีอดีตผู้บังคับบัญชา และสมาชิกร่วมกันนะครับ ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสมาคมพลร่มไทยด้วยดีตลอดมา ปัจจุบันพบว่ามีสมาชิกสมาคมพลร่มไทยจำนวนไม่น้อย เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้สูงอายุ และบางส่วนก็ประสบภัยพิบัติ สมาคมพลร่มไทยจึงได้จัดโครงการช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัวดังกล่าวขึ้น โดยได้จัดคณะกรรมการเป็นผู้แทนสมาชิกเดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียน บำรุงขวัญ ให้กำลังใจ มอบเงินช่วยเหลือและมอบสิ่งของ เพื่อการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่สมาชิกและครอบครัว อาทิ การเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สามสิบ คน การเยี่ยมสมาชิกผู้สูงอายุจำนวน สามสิบห้า คน การเยี่ยมและช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติจำนวน สิบหก คน การเยี่ยมสมาชิกที่เจ็บป่วยจำนวน แปด คน สำหรับผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สมาคมพลร่มไทยโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ หก สี่ หก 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 เจ็ด เจ็ด